Sorry, mobile phone. Hi. Hi. Wow. Baby. Okay, okay. Shooting love. I will be there and to check. Okay, bye. I love you. Okay? Okay. Bye bye. หุ้นทั้งหมดทั่วโลก เกือบจะขึ้นอยู่กับผมแต่เพียงผู้เดียว กับหุ้นส่วนของผม และเมื่อสามวันที่แล้ว ผมก็ได้เดินทางไปญี่ปุ่น หุ้นอาซาฮีกับนิเคอิ อาซาฮี ทั่วโลกทั้งยุโรปทั้งอเมริกา ผมได้ครอบครองหุ้นทั้งหมดแต่มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ในประเทศไทยนี่เอง นั่นคือบริษัท Workpoint ผมจะต้องซื้อหุ้น Workpoint ให้ได้ ภายในวันนี้ เฮ้ย มันยิ่งใหญ่เลยนักหนาเนี่ย ไอ้น้อง วันนี้มีธุระมีนัดกับใครหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขอดูก่อน
คุณหนู
ผมบอกกี่ครั้งแล้วอัลเบิร์ต บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเรียกผมคุณหนูคุณหนูให้เรียกชื่อเต็มเต็ม
ไม่ได้ ชื่อเต็มๆคุณหนูชื่ออะไรอ่ะ
มัมมี่เหลา
คุณหนู มัมมี่เหลา ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมากินอาหารที่อัลเบิร์ตเตรียมไว้ นี่
มีอะไรบ้างอัลเบิร์ต
นี่ ทานซะคุณหนู
น้ำแดงเหรอ
เลือดหมาดำ อาหารที่คุณหนูโปรดปราน อัลเบิร์ตเตรียมมาให้แล้ว แล้วตอนนี้คุณหนูเรื่องไก่เรื่องอะไรอยากกินนะ
ทำไมอ่ะ
ไข้หวัดนกมันระบาดอยู่แล้วกินก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเออต้องโยนไก่สดๆลงไปในน้ำ แล้วคุณหนูก็ต้องโดดลงไปฮุบมัน
ที่มึงพูดนะมันไม่เหมือนคนนั่นน่ะ ผมโตแล้วผมโตแล้วผมผมผมโตแล้ว ผมบอกผมโตแล้วอย่ามายุ่งกับผม
ผม ผมเป็นพ่อบ้านคุณนะ คุณหนูเอาเบิร์ตต้องดูแล้ว
ออกไป
คุณหนู คุณหนู
อะไร
เอาเอาเอา เอา
อาบัต
เอา คุณหนู อย่า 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 อาการของอัลเบิร์ต มันกำเริบอีกแล้วคุณหนูอย่า ขอบใจคุณหนูมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าไม่ได้คุณหนู เอาเอา คุณหนูเม็ดเดียวไม่อยู่เอาเบิร์ตต้องทานหลายๆเม็ด อีกคุณหนูทานอีก
ไปอยู่ในบ้านซักฟอก
วันนี้คุณหนูจำได้ไหม คุณหนูนัดมิสเตอร์โอกาน่าไว้
เอ๊ะทำไมเขาไม่บอกผมล่วงหน้านี่มิสเตอร์อุสกุโอกาวะเนี่ย
คุณหนูต้องต้อนรับเขาอย่างดีไม่งั้นธุรกิจเราจะล้มละลาย จำไว้
เอ๊ะวันนี้เรานัดเขาไว้หรือวะ
ธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
สาสุขสารตังสปาหานังเนชัก สาเสริสุหาตะทิหานิโกตกาเชชสันกุเก
ลูกรู้จักอะไรเดียว ต่อตื้อไปแก
ว่าจ้ะ
อะไรของมึง อะไรของมึง
ฮะ
อะไรของมึง
ถ้าเราซื้อบริษัทเวิร์กพอยต์ได้แล้วก็หุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้นที่มีค่ามหาศาล เพราะว่าสามไตรมาสที่ผ่านมาผมได้โทรบอกเรียบร้อยแล้ว <laughs> รู้จักคำว่าไตรมาสไหม
ไตรปิฎกฉันก็รู้จัก ถ้าหุ้นเวิร์กพอยต์ฉันซื้อมาแล้วก็ฉันจับพาราณสีตัวเอง
อะไรนะ
พาราณสี
เขาเรียกว่าอะไรวะ
พาราคินี เพราะบริษัทเวิร์กพอยต์เนี่ยอย่างน้อยๆนะเราต้องมองถึงบุคลากรของบริษัทเขา
ถ้าเราซื้อได้แล้วเราจะต้องกำจัดประธานคนเก่า ผมอยากให้คุณเนี่ย ทำงานให้ผมให้มันลุล่วงไปซะถ้าเกิดว่าเวิร์กพอยต์เราซื้อหุ้นไม่ได้แล้วก็
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งนี้
อืม
เมียประธานเวิร์กพอยต์เขาจะมาเดินบ่อยๆจงใช้อุบายล่อลวง ให้เขายอมเซ็นโอนหุ้นให้กับพวกเราซะ
แสดงว่าคุณจะให้ผมอุ้มเมียประธานใช่ไหม
นั่นเป็นความคิดที่เลิศหรูอลังการมาก
เราจะบีบเขาใช่ป่ะ
บีบให้เขาเซ็นสัญญาโอนหุ้นมาให้กับเรา
แล้วถ้าผมมือหนักบีบแตกขึ้นมาว่าไง
ถ้าเขามาถึงนี่เมื่อไหร่ละก็
เออ
จงจัดการเขาให้เรียบร้อย อย่าให้มีเรื่องใหญ่
เออ
ผมจะไปรอที่ท่าเรือคลองเตย หวังว่างานครั้งนี้
ไม่ดูใครก็หันหน้ามาคุยเนี่ย
ไอ้เนี่ยไม่ ไม่เคยเล่นละครไม่เคยเล่นหนังเลยอ่ะ
โอ้ยก็รวยปานนี้จะเล่นทำไมเรา
มันก็ต้องเล่นให้ให้มัน ให้มันอินให้มันอินกับบทสิ
อ๋อแล้วว่ามีมาใช่ไหม
มีมาก
ได้ฉันจะจัดการกับเมียประธานจะบีบเขาเซ็นให้เราได้
ผมจะไปรอที่เดิม
ที่ไหน
ท่าเรือคลองเตย
เออ <laughs> ทำงานกับคนอารมณ์ดีก็อย่างนี้แหละ เฮ้ย แหมไอ้นี่ฮาและขยี้ใหญ่
เราจะรวยกันแล้ว
รู้แล้ว รอจับเมียท่านประธานบริษัทเวิร์กพอยต์ ง่ายง่ายมากับปอกกล้วยอีก เขาว่าจะเดินเดินแถวนี้
ไฮโซนิดนึง
ไม่ทราบว่ามีธุรกิจอะไรครับถึงว่าได้ร่ำรวยอย่างนี้
อ๋อ ร่ำรวยตั้งแต่ตั้งแต่ สียังไม่เกิดเลยค่ะหม่อมย่าหม่อมย่าหม่อมยายก็เป็นผู้ดีเก่าก็ร่ำรวยอยู่แล้วพอตอนหลังมาเล่นหุ้นก็คือแฟนแฟนนิดเนี่ยก็เป็นเจ้าของตลาดหุ้นตอนนี้
แล้วไม่ เป็นเจ้าของบริษัทเลยครับ
บริษัทเวิร์คพอยท์
ตามแผนตามแผน นี่คือเมียของท่านประธานเวิร์กพอยต์
ค่ะใช่
เออคุณรวยๆอย่างนี้นะครับดีนะครับเป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ
โอ้ไม่ถือค่ะ
แล้วครับผม
เป็นคนสบายสบายแหมลักษณะจะเป็นคนชอบอนุรักษ์ของเก่า
อ๋อครับผม
อย่างนี้เป็นพัทยาแจ๋วเลยนะคะ
ทำไมฮะ
ไว้ทุบเปลือกหอยนางรม
ฮัลโหล หน่วยลาดสวัสดิ์เหรอฉันเจอเหยื่อแล้ว เงียบๆนะ
ตกปลาเหรอพี่
ใช่
ตกปลาต้องเงียบฉันดังให้ปลาตื่น
เออใช่ครับผม
ค่ะ
มาเงียบๆเลย
จ้าจุดพลุเหมือนจุดพลุเลยอะค่ะ
ครับผม นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม
แม่ย้ายพาไปเที่ยวอะค่ะ
ครับสงสัยมันจะหาน้ำลงนะครับ จับไว้ เฮ้ย
อ๋อจับไว้ล่ะ
จับไว้
มือดิมือดิเออ เรียบร้อยแล้วนาย
ดีมาก โอ้ยแกเอ้ย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อะไรเล่า คิดจะมา
จับไว้
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
คุณต้องบอกสามีคุณให้เซ็น ลายลักษณ์อักษรมาทั้งหมดยกบริษัทเวิร์กพอยต์ให้กับผมดูแล
โอ้ย
ถ้าไม่ให้แล้วคุณตายนะ
โอ้ เอ้าตายไม่ว่าแต่อย่าให้เสียชีวิตนะ
ก็ตายแหละไม่หายใจกันแหละ
โอ้ ไม่รู้จักชื่อแล้วไฮโซมาเดินคนเดียวไม่ได้หรอกเขามีอารักขา
ใครอ่ะใครจะมาช่วยคุณได้
ตำรวจ
ไหนอ่ะ
ตำรวจ
คุณตำรวจตอนนี้เราล้อมไปหมดแล้ว กรุณาวางอาวุธด้วย ไม่งั้นเราจะวิสามัญท่านทันที
วางเลย วางเลย
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
วางเลย
สำลักกากมะพร้าว ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
โล่มันเล็กไปไหมตำรวจ
ยกมือขึ้น อย่าคิดสู้อย่าคิดสู้ไม่งั้นเราจะวิสามัญทันทีอย่าคิดสู้ อ๋อเรายอมแล้ว ปล่อยเราไปเถอะ
เหมือนไม่ได้ถือปืนมา
เป็นตำรวจของเมืองไทยเหรอฮะ
เราเพิ่งมาเป็นวันแรก
มาคนเดียวคิดว่าฝีมือฉกาจหรือไง
เราล้อมไปข้างนอกข้างในเราไม่เข้า
มันไม่เข้าวะ
ไม่กล้าเข้า ไม่รู้ใครเอาหูไปปิด
อะไรของมึงเนี่ย ตำรวจหรือผี
เรายอมแล้วอย่า
ฮะ
อย่าทำเรา
คุณผู้ชมครับคุณโหน่งจนมุมแล้วครับคืนนี้
คิดให้ดีซะก่อน คิดให้ดีก่อน
ถึงยังไงก็หนีไม่รอด
ทางเลือก
อย่าอย่าอย่า
สุดท้ายคุณโหน่งตัดสินใจสู้ครับไม่น่าเชื่อครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงครับเนี่ย
คิดสู้
เฮ้ยกระบอกนี่มันเสียดีวะ
อ้าวไม่รู้ว่าเป็นแผนของแก๊งสามช่าหรือเหตุบังเอิญครับสุดท้ายนักเรียนโดนลูกหลงไปเต็มๆครับแต่เป็นลูกหลงแห่งความสนุกครับคลึกครื้นกันทั่วทั้งห้องส่งทีเดียว โอ้โหยังมีแถมอีกครับแม่แก๊งสามช่านี่ชอบแกล้งน้องๆจริงๆ
ล็อกตัวด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้ทำเป็นเก่ง
อย่าขัดขืน
เฮ้ยเราคุยกันได้นะ
ตอนนี้แกโดนจับแล้วมีอะไรจะแก้ตัวไหม
เมื่อกี้จะเอาหุ้นเหรอ เอาหุ้นเหรอ
เฮ้ย ฉันให้แกสิบล้านปล่อยฉัน
สิบล้าน
ใช่
โอ้โห
ห้าสิบล้าน เอาอ่ะ
เอา
ไม่เอา
โอ้ยมากเลย
ซ้อมมัน
ยังไงก็ไม่เอา อยาก
ขัดขืนเลย
<laughs> นี่คือหน่วยคอมมานโด ถ้าขัดขืนแกตาย ฉันวิสามันแกได้เลยนะ ใครเป็นคนบงการ
จะบอกแกไปแล้วแกต้องปล่อยฉันนะ
ถ้าบอกอะฉันก็ปล่อยอยู่แล้วแหละแต่แกต้องบอกมาเร็วๆว่าลูกพี่ของแกเป็นใคร
ชักช้า ชักช้า โอ้อีกคนนี้ อีกคนนี้ค่ะมา
เขาอยู่ไหน
เร็ว
เรานัดเจอกันที่ท่าเรือคลองเตย
ท่าเรือคลองเตย
ใช่
เจ้าจงหมดโอกาสพูด
โอ้กูตายเลยเนี่ย ตายเลยเนี่ย
ผมพาไปรักษา
โอ้ย
จับตัวไปท่าเรือ
ไป
เฮ้ยแล้วเราจะปล่อยไงวะ
เฮ้ย
ซ้อมมันจนกว่ามันจะยอมเรียกลูกพี่ออกมา
เอ้ยลูกพี่แกอยู่ไหนลูกพี่แกอยู่ไหน
โอ้ยเก่งแท้ๆ
ลูกพี่แกอยู่ไหน
แค่นี้ปากแข็ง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 ไม่ยอมบอกอือหือ
มันไม่รอดแล้วล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ็งลอบทำร้ายนายหญิงข้า
ที่แรกจะให้เองสักยี่สิบล้านไปกินขนมหน่อยแต่ตอนนี้นะ ฉันไม่ให้ละ
เอ็งพูดได้เต็มปากว่าเอ็งไม่ไม่ให้ อย่าอยู่เลย
กลับกลับบ้านเลยเหอะ
เฮ้ยอะไร
อ้าว มันมาทำไมนะฮะโอ้ยออกมาอย่างดีออกมาตายแท้ๆ
ว้าย
แรมโบ้เฮ้ย นายหญิงหลบไป
ยอม
นายหญิงหลบ
ยอมมานะ
ตายซะแล้ว ฮะไอ้ตำรวจคนเก่ง
ขัดตายไหม
อืม
ขัดตายไม่ว่าอย่าให้นายหญิงเป็นไร นายหญิงหลบไป
โอ้โห รักนายเหลือเกิน ไอ้โง่เอ้ยเงินยี่สิบล้านให้แกไปสบายทั้งชาติไม่ โอ้โห ยอมรับ ใจมึงสู้จริงๆเออ
นายหญิงไม่ต้องกลัว
โอ้โหเก่งจริงๆ
โอ้เก่งทั้งคู่เลย
คืนนี้จะตายไหม
ไม่มีจะ
มันมี ลูกที่ไหนแล้วเนี่ย มันไม่มี
ยิงไว้ก่อน
นี่ อย่าฆ่าเขาเดี๋ยวฉันเรียกสามีฉันมาเองมาเคลียร์แก
เรียกมาเลย
คุณปัญญา คุณปัญญา คุณปัญญา
คุณผู้ชมครับคุณหม่ำแอบมาข้างหลังไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเดี๋ยวดูนะครับว่าคุณปัญญาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ว้ายหน้าตาเหมือนกันอย่างคาดไม่ถึงครับแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
พี่ตา
มันเรื่องอะไรกันนะฮะ
เฮ้ย
โอ้เห็นหน้าคุณปัญญาเห็นหน้า
เขาจะฮุกกับว่า
คุณปัญญาเปลี่ยนไป
ผมขอบคุณคุณมากนะฮะคุณเพชรไทยที่อุตส่าห์ยืนเป็นตัวปลอมแทนผม
โอ้ถึงว่าเมื่อกี้เมียเรียกแล้วเขาไม่ยอมมาเป็นตัวปลอมนี่เอง
นี่เหรอคุณนี่เหรอคุณปัญญาหรือคุณตา
ถูกต้อง ผมนี่แหละ
คุณตาหรือคุณตู่
คุณต้องการอะไรกันแน่
ผมต้องการบริษัทเวิร์กพอยต์และหุ้นทั้งหมด
ผมคงไม่มีวันให้คุณได้
ผมว่าคุณไม่มีทางเลือกหรอกครับผมอาจจะปล่อยเมียคุณไปก็ได้แต่ลูกคุณ
น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์
ลูกเรา
โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย โอ้ตายแล้วดิ
โอ้ยกินยาด้วยกินยาด้วย
มันไม่ตายอีกอะ
กินยา กินยา
ตายแล้ว เด็กคุณพูดถูกแล้วลูกชายคุณ
ลูกผมไปเกี่ยวอะไรกับธุรกิจแบบนี้ด้วย
น้องน้ำมนต์อยู่ในอุ้งมือผมแล้ว
ผมว่าคุณคงไม่กล้าเอาเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ มาเกี่ยวกับเรื่องหุ้นของเราหรอกนะคุณ
เฮ้ย
อย่าทำลูกฉันนะ
เอาน้องน้ำมนต์ออกมาซะ เร็ว
อีกครั้งครับคุณผู้ชมน้องน้ำมนต์ครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณปัญญานั่นเอง น่ารักน่าเอ็นดูครับขนาดคุณพ่อตัวจริงเห็นเข้าถึงกับอึ้งครับ นึกไม่ถึงครับว่าน้องน้ำมนต์จะหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดนี้
คุณปัญญาครับ ลูกคุณเหรอครับ
เสียภาพลักษณ์มาก
ทีแรกจะไปจับน้องน้ำ
อันนี้ไม่ใช่น้องน้ำมนต์อันนี้โดนน้ำมนต์แล้วอย่างเงี้ย
ทีแรกก็จับน้องน้ำมนต์ละน้องน้ำมนต์ไม่ว่าง
ทำไม
เลยเอาน้องน้ำหมวกมา
ปล่อยลูกผม ปล่อยลูกผม
ยังห่วงอีกเหรอเนี่ย
ปล่อยลูกผมเลยดิ
ป๊าป๊าช่วยด้วย
แม่ไม่ได้หน้าตาน่ารักอย่างเดียวครับเสียงก็เพราะด้วย
พี่ตาไม่ต้องแล้วแหละมันไม่ใช่ลูกเราอยาก
โอ้ยคุณส้มถึงกับทนความน่ารักของน้องไม่ไหวครับฟัดใหญ่เลยครับเห็นไหมครับเอ็นดูมากเลยครับ
อะไรก็ไม่รู้ ลูก
ทำไมงั้นแล้วก็ ตายเลย
ไปหาพ่อก่อนไป
ที่แท้ไม่ใช่ลูกใครครับเป็นนักแสดงรับเชิญที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับเราเท่านั้น
ถ้าลูกจริงๆเป็นอย่างนี้จะเป็นไงนี่
เขาต้องมักเลยครับเพราะว่าลูกของเราครับลูกของเราใครเป็นอะไรก็ได้แต่ก็ลูกของเรา
อ่าถ้าลูกของเราฮะแต่เนี่ย อ่าใช่แต่นี่ไม่ลูกผม
ครับครับไม่ใช่ลูกของผมเหมือนกันนะครับ
อ่ะตบมือด้วยครับ